ดูครับหลังนี้ครับผม โอ้ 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 โอ้โอ้ นะครับ คุณนะ ปาดคุณนะ โอเคครับโอเค สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอีสานบ้านท่าเสาครับผม มื้อนี้ก็ พบพ้อกันอยู่อ่างเก็บน้ำเมื่อเก่าแล้วครับมื้อนี้ มื้อนี้ก็สิมาแก้มือใหม่แล้วครับมื้อนี้ ก็ว่าสิมาดักกุ้งนี่แหละครับเนี่ย โอ้ลมคักลมเนี่ย บรรยากาศ ฝนกำลังสิมาครับลมแห้งขนาดเลย ฝนตกบุบบุฝนก็ได้ คันลมแห้งปานนี้ ลมมาเป็นระลอกระลอก นี่แหละครับสิไปหาใส่น้ำเฟียไปนี่แหละครับผมเนี่ยก็สิหมุนปลาทั้งพุ่นละครับ เพราะว่ามันใส่อยู่ห่างๆพุ่นบ่ปานใดครับผมถืออยู่ สองสามหลังน้อยๆนี่แหละครับ ไปลองดูครับหมุนใส่มันดูแถวนี้ นี่มันเขาเจ้าใส่เบิดแล้ว โอ้ย หมองหันแน่หมองนี้แน่เนาะครับเนาะ โอ้เที่ยวจนเปลี่ยนเนาะบัดนี้เนาะ โอ้เดี๋ยวสิลงไปใส่นี่แหละนี่ครับนี่จักหลังก่อนครับ จุ่มอย่างเดียวเลยครับผม โอ้น้ำ ครับหลังแดงก็ใส่ไปเลยครับ เนี่ยกับเนี่ยหัวอาหารก็ละครับกับขนมปังครับเนี่ยฟ้าวหลาย ย่านคำก้อนไปซื้อห้ามผัดไปยิบถือกันขนมปังครับผมเนี่ย โอ้ย ก็เลยจะจำใจครับ ไปครับลองมึงก่อนครับที่เป็นเด อ๊บ โอ้ยไม้สวยไม้สวย ลมแห้งปานนี้มันเป็นไดมันคือบ่น้อเนาะ เดี๋ยวจุ่มน้ำก่อนครับ เพื่อความแม่นยำ มันกลางเลยครับ ครับนี่ก็เลี้ยวพอดีแล้วครับเนี่ย โอ้ตัวเสือ เอาค่อยรุ่นค่อยส้มมืออื่นน้ำกันเหมือนเด้อครับ โศกสิมานบ่ โอ้ จะเลี้ยวง่ายบ่ครับมืออื่นนี่ เชี่ยอาจารย์เต็มเลย มันมีบักตำแง่ตัวนี่ โอ้ โอ้ ครับ นี่ก็บรรยากาศยามมื้อเช้าแล้วครับ หลังฝนตกครับผม ทั้งฝุ่นฟ้าก็สิเปิดแล้วครับปุ่นปุ่น โอ้ยน่าอ่อนซ้อนน้ำหลังแรกครับเนี่ยขนมปังครับผม ลุ้นครับผม หลังแรกแหกมานบ่ครับ มีตัวไปได้พอได้กินง่ายบ่ครับ โอ้น้ำใสเห็นตัวปลา มีบ่ครับ โอ้ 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 โอ้พอได้อยู่ครับโอ้หมานครับหมาน โอ้น่ะ ครับผมเสีย พอได้อยู่ครับ โอ้หัวข้างในตะกุ้งนี่ก็ได้ โอ้ยมันเท่กันยากครับผมสั้นหลาย ครับพอได้อยู่ครับผมนี่ นี่ หลังแรก พอได้อยู่ครับพอได้กอยอยู่นี่ ครับโอ้ย หลังสองครับผม โอ้ย นี่ก็บอกแห้งบ่ได้หรอครับเนี่ย โอ้ย ตื่นเป็นละย่ำนี่ บอกแห้งบ่ได้หรอครับ หลังสองครับผม โอ้มีตัวบ่เนี่ย ฮึ ฮึน้ำใสแท้ ฮึบ โอ้ย โอ้ยตัวเดียวขอเหรอ สองตัวขอเหรออีหยังวะ <laughs> บ่ได้ลุ้นเลยครับพี่น้องหลังนี้ ถึกสามตัวขอเหรอสองตัวขอเหรอ โอ้ย ใส่ขั้นซื่อ เขาเจ้าใส่กินเบิดหรอบ่ มันเป็นน้ำเงี้ยขนมปัง แต่มันก็หอมอยู่เด้ครับหอมห้ำอยู่เด้นี่มันเป็นน้ำฝนตก หลังต่อไปครับผม เป็นไดมีตัววะครับ มีตัวไหมครับ มีตัวไหมครับโอ้ย โอ้ยครับ โอ้ โอ้หลังนี่ โอ้ ดูครับหลังนี่ครับผม โอ้ ปาดตัว ปาด โอ้เจ๋ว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  ว่าแต่สิบ่ได้แล้วไง นี่ คุณครับผมโอ้ถอดออกมา โอเคครับโอเคพับก่อนครับ ตรงนี้ครับติดติดกันได้ใส่ขางกันนี่ครับนี่เพราะมันไม่มีหมองใส่ครับ แต่เฟียไม่เป็นไดครับผม เป็นได ลุ้นกันครับผม ลุ้นนะครับหลังติดติดกันครับผม โอ้ โอ้ โอ้โอเคครับโอเคพุ่นนะ โอ้คือคือคือ คือครับคือ โอ้หลัง ซ้อนๆ คุณครับผมบ่แตกต่างกันเลยครับเพื่อ คุณครับมึงเท่มึงนิ้วมีจังหวะเท่เลยครับ ครับคุณครับผม ถูดติเงีย โอ้ย ครับพอได้อยู่ครับผม โอ้ถูดติเงีย คุณครับ งาม คุณนะ โอ้ยคุณนะ ว่าแต่สิบ่ได้แล้วง่ายโอ้ โชคดีอยู่ มันได้แท้แถวนั้นเพิ่นใส่กินจนสิบ่ยั่งแล้วครับส่วนมัน ครับหลังต่อไปครับนี่โอ้ย คืออยู่หลังนี่ตื่มเด้ นะครับ คุณนะ ปาดคุณนะ โอเคครับโอเค เฮ้ยจังสีนี่ไหมเว้ย สองหลังซ้อนๆถือดีขนาดได้ครับนี่โอ้ย ตกใจเบิด หลังสองหลังแรก <laughs> ว่าแต่สิบ่ได้เลี้ยวง่ายครับ หลังต่อไปครับผม โอ้ยบ้านโคกหาเห็ดบ้านเฮาเนาะครับนี่ <laughs> ไปครับ ต่อไปหลังต่อไปโอ้ มันนี่ก็เปลี่ยนคัก มันก็เจ้าใส่หากินจนหลอนแหลกแล้วบุนี่ หลังต่อไปครับขันคือจังสองหลังนี่ใครอยู่ครับใส่เลือกคักเด้ครับ คุณนะ เพราะว่าลมแห้งฝนเมื่อคืนฝนตกครับผม น้ำใสเห็นตัวปลา โอ้เฉียดก็เห็นแล้วครับคุณ ลุ้นกันครับผม โอ้ โอ้โห โอ้โห คุณครับโอ้ เดี๋ยวมึงเตือนครับผม พอได้อยู่ครับผม ครับโอ้โหคือคือแบบนี้แล้วง่ายอยู่นี่ คันฝนมาตกสิไข่อยู่ครับนี่ มึงดูครับพี่โอ้ยครับ โอ้ยคืออยู่นี่ โทษโทษโทษหมันนะครับ หลังต่อไปครับผม ข้างกันครับ จะมีตัวบ่ครับ โอ้ยฮึบ ฮึบ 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 โอ้เขียดสำบายจะเขียดนี่ ไป ลุ้นพร้อมกันครับผม โอ้ โอ้ โอ้ปาดถั่ว ครับโอ้ยพี่ครับโอเคโอเคครับ โอ้กุ้งมันอยู่ทั้งพี่ ครับโอ้ยเจ๋วอยู่ครับนี่ กุ้งมันอยู่ทั้งพี่ตัวนี้โอ้ย เขาท่าเขาท่าโอ้ไตออกมายังนี่ ในหูออกบ่ได้เด้อ เห็นนะครับโอเคอยู่ครับนี่ โอ้เขาท่าว่ะ ครับ โอ้ยครับ อุ้ย ว่าถ้าสิบ่ได้ ขันบ้านเฮายามฝนตกสีน้ำไหลตาตาแต่ไอ้น้ำแผงปูนน้ำตาน้ำเนาะครับกุ้งนี่เนาะ นี่ก็กุ้งก็ห่างแน่อยู่ดอกครับเพราะว่าเขาเจ้าหาหาขายก็มีครับ หาขายไปคนก้อยบางเทีเพิ่นก็เฮ็ดสมปลาจอม ไปขายครับผม มาหาเงินเนาะครับเพิ่นก็สิหาทุกทางแล้วทั้งเฮ็ดงาน เนี่ยงานบ่มีโอเนี่ยก็หาเฮ็ดแนวกินขายไปล่ะครับ ไปครับ หลังสุดท้ายครับผม โอ้ ทางนี้สิมันอยู่ดอกนี่เพราะว่าบ่มีคนมาจอดเลยครับหม่องนี้ เดี๋ยวทางลงมาใส่เอาครับนี่ตรงนี้ พุ่นไกลๆพุ่นครับ มีตัวบ่มันมานเด้อสมกับทางป่าเขามาเด้อ ดึงขึ้นมาเด้อครับโอ้ยไกลครับไกลครับ โอ้ อึ๊บอึ๊บ อึ๊บโอ้ยหมานบ่ครับหมานบ่ โอ้โอ้เดี๋ยว โอ้ โอ้ โอ้ยโอ้ย โอ้ยพอได้อยู่ครับ ครับโอเคอยู่ครับนี่ แต่ก็บ่ปานใดปานใดครับ สำนี้เพิ่นว่าบ่คุ้มค่านะครับนี่ผู้เพิ่นหาขาย เพิ่นมาใส่ที่แรกนี่โว้ย หลังเราเป็นโลขึ้นครับผมจนเพิ่นได้ใส่ขายแล้วครับ มันก็สิห่างแน่แล้วเนาะครับเนาะ นี่ก็ถือว่าได้กินอยู่ครับนี่ พุ่นน่ะเอ้ย ไปครับ เมี่ยงละง่ำก็มีเลยครับนี่ เออ ครับนี่ผลงานครับผม ได้หลายอยู่ครับคุ้มค่าอยู่ครับนี่ ได้หลายก็งวดก้อนอยู่ครับนี่ ตุ่มๆกำลังแซ่บดอกกินกับป่นนี่ ครับ นี่ก็ได้ผักน้ำอยู่ครับนี่ไปกินน้ำอยู่ครับผม เอาครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมสุผู้สุคนเด้อครับ ขอให้อยู่ดีมีแห้งลำลำรวยๆเงินทองสุผู้ทุกคน สำหรับเสาร์นี้สวัสดีครับ